เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fifa Online สาม นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ RpTH Channel เนาะก็วันนี้นะครับมาเปิดการ์ด เดอะมูฟวี่ แล้วนะครับ ก็ส่ง ไอ ดี มาจากทางบ้านเนาะก็ส่งมาจากน้องปลายจ๋านะครับ ก็ให้ ไอ ดี มานะครับ ให้ผมมาเปิดแพ็กเกจ EC บวกสองถึงบวกห้าครับ แล้วก็ลุ้น World Best นะครับ ราคาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับแบบนี้เนาะจัดไปครับ หนึ่งชุดครับ แล้วก็แค่เหลือ เก้าพัน นะครับ น้องบอกให้นี่ครับ เปิดกล่องลัคกี้ครับจำนวนก็ สิบ กล่องครับสิบ กล่องนะครับ ถ้าเหลือก็ให้ซื้อเพิ่มได้นะครับ น้องบอกก็เป็น สิบเอ็ด กล่องนะครับ ตามนี้นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคครับ เราก็มาอยู่หน้าเปิดไอเทมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดกล่องลัคกี้มีนาก่อนละกันนะครับ ก็ตามนี้นะ ผมเปิดไว้เลยนะครับ ไปอืม ก็เป็นการ์ด EC Base สองร้อยซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ได้เงินมาประมาณ เก้า เอ็ม เนาะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปเปิดการ์ดกันต่อครับ โอเคครับ ก็มาเปิดการ์ดนะครับ ผมขอเปิดเสี่ยงดวงก่อนนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เหลือในสต็อกของน้องเขาเนาะ ผมขอเปิดเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ ดูว่าจะมีดวงไหมนะโอเคครับ น้องเขาก็ตั้งโจทย์มาให้ผมนะครับ ก็คือให้ผมเปิดให้ได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ จะว่าคุ้มนะครับ โอเคครับผม งั้นผมขอเปิด EC สองร้อย ชื่อนะครับ จากที่ได้จากกล่อง ลัคกี้มีนาก่อนเนาะ โอเคครับประมาณ สาม เอ็ม นะครับ ตอนนี้ไม่ใกล้เคียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ โอเคครับ เปิด เปิด EC Base หนึ่งร้อย บวกสองถึงบวกห้าก่อนละกันนะครับ มาครับ อื้อหือ ในนี้เวลเบกบวกสองครับ เก้า เอ็ม ครับ เอาเว้ย เอาเว้ย มาดู ห้าสิบ ชื่อกันต่อนะครับ บวกสองถึงบวกห้าครับ EC ครับ โอ้ จะคุ้มไหมวะ จะถึงไหมเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เท่าไหร่ พึบ มาเชลโน่บวกสองครับ เท่าไหร่แล้วครับ ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ ตอนนี้ โอ้โห ใบนี้ต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยเหรอ ครับ ก็แพ็ครวม EC นะครับ ก็ World Best ครับ โอ้โห EC นี่คือทุกปีป่ะ หรือยังไงนะ เอาวะไหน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 ละ คุ้มไหม พืบโอแกเรตเบลครับ เก้าสิบ เอ็ม ครับ ก็บวกกับเมื่อกี้นะครับ ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ ก็ ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็ไม่ทะลุเป้านะครับ ก็ถือว่าขาดทุนนะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับ ราคาไม่ไม่ขาดทุนมากไปนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe RpTH Channel ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์กันได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์อยากให้ผม รีวิวในไอดีของท่านจำพวกตีบวกแลกเปลี่ยนหรือว่าเปิดการ์ดอะไรอย่างนี้ก็สามารถ inbox ในแฟนเพจของผมได้นะครับ ลิงก์เพจก็จะอยู่ใต้คลิปไม่ก็แล้วก็ อยู่ตรง ปก channel ครับผมก็สามารถคลิกไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงเจอกันกับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ